สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับโนแม่สมชัยเด้อครับเด้อพบกับเฒ่าราวคือเก่าครับพี่นี่ เฒ่าราวเขยส่วย channel ครับพี่น้องจะพาพี่น้องมา แกงกระปูครับพี่น้องวันนี้ อ่ะไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ สูตรเฒ่าราวเด้อครับผม แกะแกะวิธีแกะครับพี่น้อง แกะแบบนี้เลย ตัวนี้ก็สิเอาไว้ตำครับพี่น้อง ตำใส่ครกเลยเนาะ อ๋อ นี่พี่น้อง เห็นไหมเนาะ นี่ครับพี่น้อง ใส่ครกเลย อันนี้ก็วาง วางไว้หมองนี้เอาไว้ถ้า แค่เอามันมันนาพี่น้อง <laughs> บอกก็บอกบ่ถึงบางที เอา งามกับปูไม่จะโตงามพี่น้องเอ้ย อันนี้คือแกยากตัวนี้ แกยากกว่านึง โอ้เสียงก็แหบด้วยพี่น้องเอ้ยวันนี้ อากาศหนาวแล้วก็เริ่ม เปลี่ยนแปลง การเริ่ม เจ็บคอเจ็บคอไปแล้วเด้บางทีนี้ อืมตัวนี้มาแกยากตัวนี้ เอาใส่ไปเลยเนี่ย นี่ ออกอยู่ตัวนี้ แกะใหม่หมดกันนะ ออก โอ้ออกแล้วพี่น้อง งาม นี่ตัวงามกับปูปีนี้ปู คุณนะ ตัวนี้ก็เอาไว้ทาแคะเอามันมันพี่น้อง อ๋อ โอ้ ยอดเลย จีผมเด้เนาะพี่น้องเนาะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง เต็มโคกอันเนี้ยมันพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ อุ้ย โหนะ มาดฟังเสียงขวกขวกเลยนะ อ่ะ เอาเสร็จแล้วก็ตำเลยพี่น้องมาที่นี่ ตำให้มันแหลกเลยเนาะ เอา อ่ะพี่น้องเรียบร้อยครับผม นี่ครับ จังหน่อยก็เอาไปกองครับพี่น้องพอตำแหลกแหลกเรียบร้อยก็จังหน่อยเอาไปกอง เอาไปกองมาที่นี่ เอาต่อต่อกันพี่น้องนี่ อันนี้แกะแกะเอาแต่มันมันเด้อพี่น้องมันมันกระปูมัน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 ไหม มันมันกระปูครับพี่น้องนี่แกะเอามันกระปูเนาะ เอา แกะซะก่อน นี่พี่น้อง แกะแต่มันสิ อากาศเย็นอากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะมือใหม่ก็แข็งธรรมดาแหละ อืม แมงวัน แมงทู่ แมงถี่ เป็นหลายคักกันว่ากระปูแล้ว นี่แกะเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเลย นี่ แกะจากหลังกระปูเมื่อกี้ อ่ะไปเดี๋ยวไปกองอีกพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้องบัดนี้ ใส่ใส่น้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำไปทาไปกองนะพี่น้อง เดี๋ยวจะกองได้ น้ำก็ใส่พอดีพองามเลยพี่น้องเพราะว่าคันใส่หลายมันอาจสิ บ่เข้มข้นนะนะพี่น้อง คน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 เพื่อเอาแต่เนื้อแต่มันมันนะแต่เนื้อมันโอ้ยแมงวันก็จะไม่มันลายพี่น้องเอ้ย มันว่าเฮ็ดกระปูแล้ว เอาน้ำใส่อีเบิ่งพี่น้อง คือจะมันคนบัดนึง เอา เอาคนมั้ง นี่พี่น้อง กองเลยไปที่นี่
คน
อืมที่น้ำใส่ในจังหน่อยพี่น้องให้มันลงนะ อืมลงแล้วลงแล้ว
อืม ไปไป
นี่เหี่ยบัด เอ้ย หนักอีกพี่น้อง กะว่าให้เนื้อมันเบิดพุ่นละว่า อ่ะ
เดือดที่ได้ค่ะ
อ่ะคือสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะก็จะได้เป็นจังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ย เออ อืม เอา ไปตั้งหม้อครับพี่น้องมาที่นี่ เอาแกงเลยครับพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่เนื้อกระปูก็จะเป็นสีแล้วครับพี่น้องมันจะขึ้น ลอยๆขึ้นมาแบบนี้ครับพี่น้องเอา อ่าวัตถุดิบบ่พี่น้องมีนี่ครับผม อ่ามีเผือก แล้วก็ข่าตะไคร้เนาะเพื่อดับกลิ่นข้าวอย่างนั้นนะพี่น้องแล้วก็พริกที่ตำไว้แล้ว ขาดบ่ได้คือผักกระแยงครับพี่น้องผักกระแยงครับ เอาใส่ข่าตะไคร้ก่อน เพื่อดับข้าวพี่น้อง ดับข้าว ตามด้วยเผือกครับพี่น้อง เพราะว่า กว่ามันจะสุกเนาะ ใส่เวลาโดนเติบต้องใส่ก้อนหมูนะพี่น้อง นี่ อ่ะ พริกครับพี่น้องเฒ่าลาวตามไปเรียบร้อย แล้วก็ น้ำมะขามครับพี่น้องน้ำมะขามนี่คือ ขั้นสิใส่ช่วงมันสุกก่อนนะพี่น้องอ่ะ อู้หอมห่วยเลยพี่น้องเอ้ยคันใส่ผักกระแยงเข้าไปนี่อู้ แซ่บคักแล้ว โอ้ก็ลมแห้งนี่จังหน่อยพี่น้องเอ้ย ไฟก็บ่ค่อย อันนี้ปานใด เป็นใจปานใดเพราะว่าลมแห้งนะ อ่ะ อ่าเดือดดีครับพี่น้องเอ้ยนี่เดือดแล้วเดือดแล้ว หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผักกระแยงมาที่นี่โอ้ยบ่อยากว่าเลยพี่น้องเอ้ย หอม อ่ะนี่ครับพี่น้อง อ่ามันปูที่แกะออกจากหลังปูเมื่อกี้ครับพี่น้องเอาที่นี่ก็พอมันเดือดแล้วก็ใส่ตัวนี้เลยครับพี่น้อง อ่ะ แบบนี้ เอาใส่ใส่ที่หลังครับผม นี่ครับพี่น้อง เมื่อกี้ใส่มันปูลงไปน้ำก็จะฟองออกเหลืองให้มันปูได้หันพี่น้อง อ๋อ อ่ะพี่น้องเดือดคักแน่เลยอ่ะเบิ่งเปลือกก่อนพี่น้องเลยสุกยัง เออพี่น้องได้เห็นน้ำเนาะยิกเบิ่งนี่ หอนๆเลยเด้พี่น้อง เอาสุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง มานี่ ใส่น้ำมะขามพี่น้อง ใส่น้ำมะขาม กาวเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บไผแซ่บมันนัวไผนัวมันเด้อสมไผสมมันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ เครื่องปรุงรส ผงนัวครับพี่น้องใส่เลย ใส่หลายก็แซ่บหลายคือว่านะเนาะ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย เด้อพี่น้องเด้อ ไปแดกวันที่ไป ไปแดกไปแดกพี่น้อง นี่พี่น้อง อ่าจักคนอื่นเขาใส่บ่วุพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ้าเราใส่ครับผม ขาดบ่ได้พี่น้องคือปลาแดกเอา อีกหน่อยนึงพี่น้องอีกหน่อยนึง เอา ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ซีมเบิ่งเนี่ยบัดที่นี่ นี่พี่น้องอู้คุณนะ พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนื้อปูทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ปูโรขี้เลอยู่ นี่ เอ้ย อืม เอาซีมเบิ่งพี่น้องมาที่นี่ปรุงแล้วด้วย อืมเขาทาพี่น้องพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ แต่จะราจะใส่เพิ่มสมแน่น้อยหนึ่ง อืม ผักกระแยงนี่ นี่ผักกระแยงพี่น้อง แห้งมีดอกนี่แห้งหอมเลยพี่น้อง เอา บิดบิดบิดใส่เลย อืม นี่หอมมันกันเอ้ยพี่น้องเอ้ย แห้งมีดอกแห้งหอม นี่ อุ้ย งามคัก เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ชิมมึงเบิ้ง โอ้ยแสบๆพี่น้องเอ้ย เอาดับไฟเหมือนที่นี่พี่น้อง นี่นี่ครับพี่น้อง ใส่ผักขะแยงแล้วเป็นสีครับพี่น้อง อุ้ยเป็นจังไงครับพี่น้อง เฒ่าราวเห็ดเป็นแต่แสบบ่ นี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย เนื้อแน่นๆ ปูนา แกงกระปูพี่น้องเอา เอาเรียบร้อยครับพี่น้องเทเลยมันที่นี่ นี่ครับพี่น้องกินกับ ผักลืมผัวเพิ่นว่าพี่น้อง ผักลืมผัวเพิ่นว่า มันลืมเฒ่าราวหรอบ่ จากไหนก็อย่าลืมเฒ่าราวเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเอาเทเลยพี่น้อง นี่ แกงเดี๋ยวหันพี่น้อง เทน้ำมันใส่ซะก่อนพี่น้องเลย นี่ อุ้ย โอ้ยหล่นหล่นหล่นเด้อเด้อ สไลด์ผดสไลด์ผด นี่ หล่นหล่นหล่น หลายผดพี่น้องเลย เอาออกก่อนมันหลายผด ถ้วยก็น้อยหน่อยมันที่นี่ หลายผดหลายผดนี่ นี่ เฮ้ย แมงวันนี่ อ่ะ เป็นว่าเรียบร้อยครับพี่น้องแกงกระปูก็มีสำนีแหละครับเป็นสูตรเฒ่าราวเด้อครับพี่น้องเด้อ เอ่อทางไหนเฮ็ดแบบไหนก็ บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะอันนี้เป็นสูตรของเฒ่าราว เอาเอาเป็นสำนีเด้อครับเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอย่าลืมนะครับพี่น้อง เฒ่าราวเขยส่วย channel เด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะมักก็กดไลค์ถือใจก็กดแชร์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ